มาแล้วค่ะวันนี้เราจะไปที่ตลาดบางแคนะคะ ตอนนี้เราก็เดินผ่านบ้านบางแคนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมืออย่างนี้นะคะ บ้านบางแคนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินนะคะ มุ่งหน้าสู่ตลาดบางแค นะคะเราจะไปดูว่าของที่ตลาดบางแค เยอะขนาดไหนนะคะ ถูกและดีมีที่นี่ที่ตลาดบางแคค่ะ นี้จะเป็นโซนด้านนอกนะคะ โซนด้านนอกนะคะ ก็จะมี ยังไม่เข้าตลาดนะคะ แค่นี้แล้วก็จะมี ของขายเยอะแยะเหมือนกันนะคะ ก่อนทางเข้านะคะ อาหารสดนะคะ ตรงโซนนี้จะเป็นอาหารทะเลนะคะ มีกุ้งเผา โหกุ้งเป็นนะคะ มีร้านโหกุ้งเป็นนะคะ ก็จะมี กุ้งเป็นๆอยู่นะคะ ร้านโหกุ้งเป็นก็จะยาวอย่างนี้เลยนะคะ220แล้วก็แบบย่างเรียบร้อยแล้วกล่องละ100นะคะ น่ากินมากเลย ปลาร้าทุกชนิดนะคะ นี่เป็นร้านสแตนเลสนะคะ มีทุกชนิดนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ ดูร้านขนมค่ะ เยอะมาก มีให้เลือกสรรทุกอย่างเลยนะคะ ร้านขนมหวาน
2 บาทครับ
น่ากินมากเลยนะคะ นี่จะเป็นขนมหวาน
แอร์หวาน25
อันนี้ด้านนี้ก็จะเรียกตลาดสดสิริเศรษฐนนท์นะคะ ไปค่ะ เราจะเดินเข้าไปในตลาดกันนะคะ
แอร์หวาน25
ค่ะ นี่ในตลาดนะคะก็ ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นห้างนะคะ ชื่อห้างอะไรนะคะ จะมีของขายถูกหน่อยนึงนะคะ
ไม่มียิงคู่นี้ได้ไหม
นี่ก็จะเป็นในตลาดนะคะ ของก็จะเยอะมากนะคะ เราไปดูกันนะคะ บางร้านก็จะปิดแล้วนะคะ มีผักอะไรบ้างนะคะ ส่วนด้านในเขาจะขายช่วงเช้านะคะอันนี้ก็จะเหลือแค่ โซนด้านนอกนะคะ โซนที่ขายกลางวัน ข้างในปิดหมดแล้วนะคะ ถ้ามาตอนเช้าๆโห รับรอง เยอะกว่านี้แน่นอนค่ะ ขอซื้อผักแป๊บนึง อันนี้จะเป็นโซนที่อยู่ติดกับห้างนะคะกับห้างนี้จะเป็นโซนข้างในนะคะ คนก็จะเยอะมากเลยนะคะ นี่ตอนนี้ก็จะมาเดินตลาดสดนะคะ ตลาดสดนะคะ บางแคนะคะ ของเยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ ตามหาผักกัน นะคะ เยอะหมดเลยไม่รู้จะเลือกอะไรดีนะคะ ไข่ ร้านปลาหมึกนะคะ หาซื้อผักเก็บไปไว้ที่บ้านก่อน เยอะมากเลยค่ะ นี่มาช็อปตลาดดู สองมือ นี่เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้อง น่าจะได้ร้านนี้แล้วนะ ค่ะ โอเค ขอซื้อผักก่อนละกันนะคะ ใครว่างก็มาช็อปได้นะคะ ที่ตลาดสดบางแคนะคะ